และตอนนี้นะครับผมใครที่กำลังหาแอปหรือโปรแกรมเว็บไซต์ต่างๆนะครับผมที่สำหรับบอทเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยที่ไม่ต้องการที่จะให้แบตมือถือของทุกท่านเนี่ยเสีย หรือว่าต้องการที่จะเปลืองค่าเน็ตนะครับแต่เกมทุกท่านต้องบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับ LDCloud Phone นั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของตัวแอปเขาเนี่ยนะครับผมสามารถปล่อยบอทได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยไม่เปลืองแบตมือถือเลยนั่นเองนะครับทุกคนสามารถเข้ามานะครับแล้วก็สามารถมาปล่อยทิ้งไว้ได้เลยนั่นเองนะครับนี่เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมในส่วนของแอปนะครับผมก็ในส่วนตรงนี้นะผมขอแนะนำนะครับผมในส่วนของ อ่าแพ็กเกจ เค วี ไอ พี ละกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นั่นเองนะผมมีในส่วนของ Android สิบเอ็ด ด้วยนะครับผมใครต้องการลื่นไหลเนาะอ่าหรือว่าใครแค่ใช้แค่พอประมาณนะครับ Android สิบ นั่นเองนะครับตอนนี้เขากำลังมีโปรโมชั่นอยู่นั่นเองนะครับผมก็ หกสิบ วันเนี่ยจะแพงกว่า สามสิบ วันขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมเนาะแต่ก็ได้ในส่วนของวันใช้งานเพิ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้เป็นรายวันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ราคาไม่แพงนั่นเองนะครับผมเริ่มต้นแค่ที่ สิบ บาทนั่นเองนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม LDCloud Phone นะครับอยากบอทเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องที่นี่เลยนะครับ
โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านวันนี้ผมINTSAMAกันอีกแล้วนะผมวันนี้มันอยู่ในส่วนของ Ragnarok M Classic นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเตรียมตัวแล้วก็มาดูกันว่าของดาวในอนาคตของ Wizard เนี่ยอันไหนคุ้มอันไหนควรเริ่มก่อนเริ่มหลังนะครับควรทำไหมหรือว่าค่อยทำก่อนก็ได้นั่นเองนะครับอ่ะมาวันนี้เรามาเริ่มกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับอาจจะไม่มีเสียงเกมเนาะเพราะว่าอ่านี่ผมย้ายซีนอัดมาใหม่นะครับเออเดี๋ยวผมใส่เพลง background ให้แล้วกันนะครับเออ อ่ะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวอัปเดตตัวละครกันก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับก็ของยังใส่เป็นเหมือนเดิมอยู่มีที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Monocle ตอนนี้ได้เป็นบวกแปดแล้วนั่นเองนะครับเนาะอ่ะ แต่ไอ้ Monocle เนี่ยช่างมันเออแอคเฉยๆไม่มีอะไร <laughs> โอเคของที่มันกำลังจะเพิ่มเข้ามานะครับจะเป็นในส่วนของมือรองผ้าคลุมรองเท้าแล้วก็ประดับนะครับผมเนาะซึ่งที่ผมใส่อยู่จะเป็นอ่ามือรองเนี่ยจะเป็น Sanctify Book นะครับแล้วก็ผ้าคลุมนัตโตะบวกสิบสอง รองเท้าแก้วบวกแปดนะครับผมคริสตัลปั๊มเนาะแล้วก็ อ่าออลินโกลบบวกสิบสองนะครับอัพขั้นเต็มเนาะแล้วก็ดูลหานบวกสิบสองอัพขั้นเต็มนะครับในส่วนของพวกเนี้ยนะครับก็คือเตรียมพร้อมที่จะขึ้นม่วงได้หมดเลยนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะซึ่งข้อดีของตรงนี้ Wizard ก็คือเหมือนพอเราอ่าทำของที่มัน combo กันเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็สามารถที่จะอัพขั้นให้มันเต็มเพราะมัน require เรื่องการอัพขั้นเต็มอยู่แล้วเนาะอืมเมื่อเมื่อของพวกม่วงมาแล้วอ่ะเออของดาวมาแล้วอ่ะนะครับเราสามารถขึ้นดาวได้เลยนั่นเองนะครับเนาะอืมแค่หาของเพิ่มอีกเล็กๆน้อยๆนะครับไปเก็บออติงไว้ก็ได้เปรียบนั่นเองนะอ่ะโอเคมา ซึ่งอย่างแรกที่ผมจะให้ดูกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ต้องขอบคุณคุณ พีรวัตรนะครับก็โพสต์ไว้เมื่อสิบเอ็ดพฤษภานะครับผมเนาะ แล้วซึ่ง patch มันประกาศมาแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับอันนี้อ่ะนี่ผมก็ไป เซฟมานะครับ อันนี้ต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับผมนะ หรือว่าใครอยากดูเป็นภาพที่เข้าใจง่ายนะครับ ไปดูของตะจุ่งก็ได้นั่นเองนะครับเนาะ อ่ะเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมเลือกก่อนเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นในส่วนของ Sanctify Book Down นั่นเองนะครับผมเนาะ ในส่วนของ Sanctify Book Down ตรงเนี้ยนะครับที่เขาบอกก็คือจะเพิ่มในส่วนของค่า int บวกหกนะครับ แล้วก็ค่า dex บวก อี หกนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ยังคงไว้ก็จะเป็นในส่วนของ ignore mdef สามสิบ นั่นเองนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ F R ทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ignore mdef นะครับ เพิ่ม ศูนย์จุดห้า เอ็ม เอ ที เค นั่นเองนะครับผมเนาะ อ่า แล้วก็ด้านล่างนะครับ เมื่อ refine บวกสิบนะครับ จะเพิ่มในเมื่อเราบวกสิบแล้วนะครับผม แล้วก็ ignore mdef เราเกิน หกสิบ ขึ้นไปนะจะได้ในส่วนของ เอ็ม เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เมื่อบวก สิบห้า ก็จะกลายเป็น ignore ได้ ignore mdef เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมเนาะ ซึ่งมันก็จะเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับผมนะ จะเหมือนพวกค่าเดิมๆที่มีอยู่เลยตรงนี้นะครับเนาะ อ่ะต่อมานะครับผมที่เพิ่มเข้ามาจริงๆเนี่ยนะครับเอ่อบวก สิบห้าในช่างมันนะครับ เราเราเราไม่เราไม่ต้องมามองถึงตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดของใช้งานได้จริงๆเนี่ย Sanctify Book อะแค่บวก สิบ ก็พอแล้วนั่นเองเนาะอ่ะแต่ถ้า เอาจริงๆนะผมที่มันเพิ่มเข้ามาแล้วน่าสนใจเนี่ยจะเป็นในส่วนของเมื่อเราบวก แปด ขึ้นไปแล้วนะครับ ทุกหนึ่ง refine นะครับเออ เราจะได้ในส่วนของ Ignore mdef เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์สูงสุด สิบหก เลยนั่นเองนั่นนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคก็คือมันนับเริ่มจาก แปด ด้วยนั่นเองนะผมเนาะสูงสุด สิบหกเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับในส่วนของ Ignore mdef ที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมาเนาะซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่บวก สิบ ใช่ไหมมันก็จะได้เพิ่มมาอีกเป็น แปด เก้า สิบ เท่ากับผมได้เพิ่มมาอีก หกเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับในการขึ้นม่วงนะครับนะในส่วนตรงนี้นะครับก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับเราจะได้ในส่วนของค่า Ignore mdef เพิ่มอีกก็ทำให้เราช่วยดันในส่วนของ พวกของเนี่ยได้อีกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะเราสามารถอ่าใส่การ์ดอื่นตรงส่วนเสื้อแทนที่จะเป็นหมูหนักได้แล้วนั่นเองนะครับนะเออสามารถดันได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะโอเคนะครับอ่ะมาเรามาดูชิ้นต่อไปนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ผมย้อนกลับไปเลยนะครับต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของโอลินโกฟดาวนะครับในส่วนของโอลินโกฟดาวนะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดอันนี้คู่ไปด้วยนะครับ อ่ะโอลินธรรมดาเมื่อก่อนนะครับอ่า ก่อนหน้าที่จะเป็นดาวนะครับตรงนี้บวกแค่ dex สองแล้วก็ เอ็ม เอ ที เค สิบใช่ไหมอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของ เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์อีกนะครับตรงนี้มีหนึ่ง สองแล้วก็ตรงนี้เป็นสามนะครับรวมเป็นทั้งหมด สิบหกเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะอ่ะแต่ทีนี้นะครับผมเมื่อขึ้นดาวแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าของโคตรแจ่มนะฮะอ่ะ อ่ะตรงนี้นะครับมันจะได้ในส่วนของค่า dex แปดแล้วก็ค่า int แปดเนาะแล้วก็ Magic Attack ตรงนี้เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อบวกแปดเนี่ย ได้อีก สามเปอร์เซ็นต์นะครับเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์และเมื่อบวก สิบสองเนี่ยได้อีก สี่เปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะผมกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับจากตอนแรกที่เรามีแค่ สิบหกเนี่ยเราได้เพิ่มมา อีกตั้ง สี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับผมเนาะผมก็มองว่าคุ้มมากๆนะสำหรับได้ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มขึ้นมาอีกก็น่าจะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ผมน่าจะทำเนาะเพราะมันได้ในส่วนของค่า int แปดด้วยนั่นเองนะครับถือว่าคุ้มๆเลยนะครับแล้วก็ใครมีงบหน่อยนะครับเมื่อบวกสิบห้าเนาะก็จะได้ในส่วนของ Ignore mdef อีก แปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับซึ่ง พวกของด้านล่างตัวเนี้ยผมยัง อ่าไม่บอกกันแล้วกันว่าใช้อะไรก็เดี๋ยวรอดูมันเข้านะครับแต่ อ่าใครมีในส่วนของออติงเนี่ยก็น่าจะคุ้มอยู่พอสมควรเลยนั่นเองนะครับนะโอเคมาเอาชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของนัตโตะคิงผมบอกเลยอันนี้ของโคตรดี นะครับนัตโตะคิงนะครับผมเนาะซึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูนัตโตคิงนะครับ ในส่วนของนัตโตคิงนะครับ ตรงนี้อ่าจาก INT ที่บวกแค่สองนะครับ จะได้ INT ในส่วนของค่า INT เนี่ยบวกสิบเลยนั่นเองนะครับผมเนาะเพิ่มมาอีกตั้งแปดนะครับ เออ แล้วก็ของอย่างอื่นยังอยู่เหมือนเดิมนะเอ่อ equipment attack speed เนี่ยบวกห้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมี max เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เนาะอ่าแล้วก็ตรงนี้เมื่อกันบวกห้านะครับ จะได้ในส่วนของลดไล่ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อบวกสิบเนี่ยตรงนี้ก็จะอ่าได้ ignore mdef นะครับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับผมเนาะจากตอนแรก ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะแล้วต่อมานะครับเมื่อ refine บวกสิบสองนะครับได้ Magic Attack อีก สามเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เมื่อบวกสิบห้าได้ ignore Magic Defense เนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า ignore mdef นั่นเองนะครับผมเนาะจากตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู อ่ะ ซึ่งมันก็คือในส่วนของค่าด้านล่างนี่แหละครับที่มันเอาขึ้นมารวมด้วยนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าอันเนี้ยตรงนี้ที่เขาบอกก็คือได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเมื่อเราอัพอัพมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเมื่อบวกสิบเนี่ยก็จะได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงเนี้ยมันรวมมาแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะเลยกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ที่น่าสนใจจริงๆนะครับที่ผมบอกเลยว่าโคตรน่าสนใจนะครับก็คือ refining ไอ้ refining เนี่ยเออไอ้ตรงพวกค่าตีบวกเนี่ยนะครับตั้งแต่บวกแปดขึ้นไปนะครับ ทุกหนึ่งบวกเนี่ยจะได้ skill damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับรวมแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับและเหมือนที่ผมบอกไปในคลิปอื่นๆนะครับพวกหลังหรืออะไรแล้วแต่เวลามีคนถามเนี่ยว่าใช้หางอะไรหลังอะไรนะครับค่า skill damage เป็นค่าที่เพิ่ม damage final damage เราได้เยอะที่สุดแล้วนั่นเองนะครับซึ่งผมบวกแปดแล้วไอในส่วนของนัตโตะเนี่ยใช้แค่สิบสองถูกไหม นัตโตะใช้แค่สิบสองเริ่มจากบวกแปดเพิ่ม skill damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยตอนเนี้ยผมมีในส่วนของ skill damage ที่รออยู่แน่ๆและตอนอัปเดตเข้ามาคือ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับบาทหนึ่งใบเลยนั่นเองนะครับซึ่งมันโคตรที่จะแรงเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่ผมโคตรชอบเลยเออผมอาจจะพูดถึงนัตโตะเยอะหน่อยเพราะว่า แม่งของโคตรดีของโคตรคุ้ม นะครับเออประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีของใหม่ๆด้วยเช่นกันนะครับในส่วนตรงนี้เนาะเดี๋ยวก็รอรอดูแล้วกันว่า อืมของราคาแพงไหมหรืออะไรนะครับก็ซึ่งถ้ามาวันแรกเนี่ยผมก็น่าจะต้องรีบเลยนะครับเออตีห้าเหมือนเดิมนะฮะโอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอวยเยอะเกินอวยเยอะเกินอ่ะไปชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไปนะครับจะเป็น Eye of Dullahan ดาวนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Eye of Dullahan เนี่ยเอาจริงผมไม่ค่อยไปมองมันเท่าไหร่นะ เพราะผมมองว่ามันต้องบวกสิบห้าซึ่งมันจะเป็น tier ที่สูงกว่าเราขึ้นไปอีกนิดนึง นะครับแต่อ่ะเดี๋ยวพามาดูก่อนนะครับในส่วนของ Eye of Dullahan เนี่ยบวกสิบนะครับจะได้ค่า Dex เนาะเอ้ย จะได้ค่า Dex บวกสิบนะครับแล้วก็ได้อีก สิบ ค่า Int นั่นเองนะครับผมเออนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าเดี๋ยวเลื่อนลงมานะครับ อ่ะโอเคเมื่อ refine บวกสิบนะครับผม refine บวกสิบเนาะแล้วก็อ่าหลังจากนั้นนะครับทุกๆหนึ่ง refine นะครับก็จะบวก เอ็ม เอ ที เค ก็คืออันนี้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็เมื่อบวกสิบสองเนี่ยตรงนี้จะมีค่าลดไล่นู่นนี่นั่นนะครับก็เรียกว่าแทบจะเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้บวกสิบห้าจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าบวกสิบห้าเนี่ยเราจะได้จากตรงนี้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วก็จะมีจากตรงนี้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นยี่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมผมก็เลยมองว่ามันไม่ได้ ดูหวือหวาขนาดนั้นนะครับอาจจะทำนะครับเพราะว่าได้ในส่วนของค่า INT เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเนาะอืมแต่ในส่วนของค่าอื่นๆผมยังมองว่ามัน ไม่ได้ดีในระดับนั้นละกันนะครับ เพราะว่าถ้าเรานับ INT จริงๆเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหม อืม ตรงนี้อีกห้านะครับ ก็เป็นสิบนะครับ มันมันคือมันครบสิบแล้วอะนะครับ ก็เลยยัง มองว่าไม่ได้ว้าวขนาดนั้นละกันนะครับ ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น แต่จะทำก็ได้ไม่เสียหายนะครับ ถ้าบวกสิบห้าได้เนาะอืม เพราะว่าหรือว่าบวกสูงขึ้นไปกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่แนะนำถ้าไม่บวกสิบห้าไม่จำเป็นต้องไปอัพดาวก็ได้นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะซึ่ง อ่ามันจะมีในเรื่องของ Magic Attack ที่ได้เพิ่มด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะใครสนใจอะไรก็ ว่ากันไปลองดูแล้วกันนะครับอืมส่วนผมเนี่ยน่าจะแค่นี้แหละนะครับ อ่ะแล้วก็ต่อมานะครับรองเท้าแก้วอันนี้อันสุดท้ายแล้วเนาะเป็น Crystal Pump นะครับ ในส่วนของ Crystal Pump นะครับเดี๋ยวพามาดูอันนี้ก่อนออฟนะครับอืม ตรงนี้นะครับจะได้ค่า int เนี่ยบวกสิบสองเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ move speed เนี่ยตรงนี้ได้บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับเนาะซึ่งตรงนี้มีอยู่ไหม move speed ตรงนี้ อ่าสาม ห้า ห้า แปดนะครับเออได้เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้ Magic Attack สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเนาะจากตรงนี้มีอยู่แล้ว สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเนาะเออแล้วก็ตรงนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาเมื่อ Refine บวกแปดนะครับอ่า จะได้ในส่วนของ เอ็ม เอ ที เค เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากตรงนี้นะครับเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอืม ก็จะได้มาเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อบวกสิบสองเนี่ยอ่าจาก สองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อบวกสิบห้าได้อีก หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเนาะก็กลายเป็นทั้งหมด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมเนาะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บวกตัวนี้อีกสี่ก็กลายเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากตอนแรกที่ตอนนี้ที่เรามีนะครับสาม อ่า สามเปอร์เซ็นต์ เนาะบวกกับตรงนี้ อ่า สองเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น กี่เปอร์เซ็นต์นะ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะถ้าเกิดบวกสิบสองได้ก็เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะเออซึ่งถ้าเกิดใครสามารถทำบวกสิบสองได้หรือว่า ใครรวยหน่อยนะครับเป็น tier สูงๆหน่อยก็สามารถทำบวกสิบห้าได้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้ายังไม่บวกสิบสองนะครับแต่ถ้าบวกสิบสองแล้วเนี่ยก็สามารถทำขึ้นไปได้นั่นเองนะครับแต่ผมอาจจะทำนะเพราะว่าอ่าทุกเปอร์เซ็นต์ของผมเอาจริงๆมันมีค่า <laughs> เอาจริงๆผมมองว่ามีค่ามากเลยเพราะว่า เอ็ม เอ ที เค เมื่อมาถึงช่วงหลังๆถ้าเราไม่ได้ tier สุลต่านนะมันหายากแล้วนะครับซึ่งของดาวเข้ามาเนี่ยก็สามารถช่วยเราได้เยอะเลยนั่นเองนะครับเออนะครับคลิปนี้นะครับบอกไว้ก่อนว่าอาจจะมีน้ำมีนวลเยอะหน่อยนะครับก็พูดในมุมมองของผมไปว่าชิ้นไหนควรทำนะครับชิ้นไหนไม่ควรทำเนาะซึ่ง อ่าของที่ผมเห็นว่าดีเลยเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Sanctify Book นะครับที่เราได้ Ignore M Def เพิ่มนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Natto นะครับตรงนี้ที่เราได้ในส่วนของค่า Skill Damage เพิ่มขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Olin นะครับที่ตรงนี้เพิ่มในส่วนของค่า เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับส่วนจะเป็นในส่วนของ Crystal Pump กับ Dullahan เนี่ยตรงนี้ผมมองว่าถ้าไม่ได้บวกสูงๆจริงๆอ่ะ ยังไม่แนะนำให้ทำดาวละกันนะครับผมเนาะอืมอันนี้ลองเอาไปตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับผมนะอันนี้ก็อาจจะเป็นอ่าหนึ่งความคิดเห็นของผมแล้วกันนะครับใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมหรือว่าใครมีข้อเสนอแนะอื่นๆคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปบ้างก็กราบขอประทานอภัยนะครับผมเนาะก็สามารถพิมพ์เสนอแนะไว้ด้านล่างได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าไว้เจอกันสวัสดีครับ